ฉายาเจ้าชายเมลอน ปีที่แล้วนะคะได้รับรางวัลที่หนึ่งรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ นี่คือพลายบัวบาน ขอเสียงปรบมือให้กับพลายบัวบานด้วยค่ะปัจจุบันนี้บัวบานอายุเจ็ดขวบนะคะ เราจะเห็นนะคะแรงบันดาลใจของชุดนะคะเป็นชุดพระเอกหมอลำนะคะหล่อมากๆเลยเป็นการแสดงของภาคอีสานนะคะสำหรับในชุดนี้ฉายาสาวน้อยร้อยลีลาปีที่แล้วนะคะได้รับรางวัลที่สองรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยม บ่อพลอยปีนี้อายุห้าปีค่ะควานช้างชื่อนายสุพจน์จงใจงามสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี แม่น้อยและแม่แม่ เอฟ ซี น้องบ่อพลอย หมายเลขสามได้แก่ พลายยอดทองค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับยอดทองด้วยนะคะ ฉายาหนุ่มน้อยสายตาไมโครเวฟจนอายุหกขวบเนี่ยนะคะถึงเข้าสังกัดติดตามได้ที่ช่องเพจนะคะงานใจก็ อยากใช้วัสดุที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงเป็นชุดให้น้องช้างสวมใส่เพิ่มความน่ารักขอเสียงปรบมือต้อนรับพังสมบูรณ์นาโน ฉายา หญิงอือ มาถึงผู้เข้าประกวดหมายเลขหกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพังพฤกษา อายุห้าปี ควานช้างนายสมศักดิ์ยามดีสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนคุณแม่อิสรีงามศรีธิติโชติคุณแม่พัดผู้ตัดชุดคุณแม่ติ๊กผู้ช่วยผู้ออกแบบชื่อชุด เซฟน้องกาละมัง ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดออกมาโชว์พร้อมกันเลยนะคะก็คือพลายแสนคูณและพังคำคูณค่ะ ฉายาปักสวดและปลากระแยงน้อย
ลำดับที่เก้าพลายรัชตะ ฉายาน้องรัชตะคุโรบุตะ อายุหกปี ชื่อควานนายโยธินนดาสาร สังกัดหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ผู้สนับสนุนชุด อาทิวราฟาร์มลำดับที่สิบพังอุ้มบุญสาวแก้มป่องสี่ปีหกเดือน นายสุใจโม่หอมเป็นควานสังกัดคชาณาจักรผู้สนับสนุนชุด พังแม่รุณีพังแม่รีและพัง นวันนี้มาในชุดเจ้าหญิงเมือง มีความสามารถพิเศษคือการเต้นนะครับ พังลักกี้นะครับวันนี้มาในชุดนางฟ้ารัศดาอายุ ห้า ปี ควานนายประพลสารหอมหวนนะครับ ผู้สนับสนุนชุดแม่พัทราพรพันธ์สงวนจากกรุงเทพ วันนี้มาในชุดเจ้าหญิงเอลซ่า พลายนำโชคฉายาของเขาก็คืออึ่งอ่างน้อย อายุหกขวบ ชื่อควานนายสุขประเสริฐมิ่งขวัญ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์พี่อ้อย เอฟ ซี จากประเทศสหรัฐอเมริกาสนับสนุนชุด วันนี้น้องมาในชุดกุมารทอง เป็นลูกเทพลูกรักของแม่แม่ เอฟ ซี นะ ต่อไปเขามาคู่กันลำดับที่ สิบสาม และลำดับที่ สิบสี่ พลายเพชรสามและพลายบัวทอง มาในฉายา คู่หูดูอ้วนสองขวบและห้าขวบนะครับ ควานช้างนายสุรชัยอินผอง และนายวิทยาปะสาวนัง ผู้ออกแบบชุด แม่นุกกี้ เอฟ ซี บ้านสามขุนขี้ตุนแลนด์นะครับสนับสนุนโดยแม่แม่ เอฟ ซี มาในชื่อชุดสีสันของชีวิต โลกของช้างโลกแห่งสีสัน ตามมาด้วยพลายดาวมงคล ดาวน้อยร้อยลีลา อายุ สี่ ปี ควานนายจำเริญบุญหลัง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดผ้าไหมถิ่นไทยเดิมเมืองสุรินทร์โดยผ้าพาจากสกลนคร ความสามารถพิเศษคลานเป็นทหารได้
พลายดาวมงคล or nickname ดาวน้อยร้อยลีลา four years old. Mister จำเริญบุญหลัง is the owner from Surin Provincial Administration Organization. The supporter is ป้าพาจากสกลนคร
ลายแสนคำฉายาของเขาคือ งัดทังงัด อายุ แปด ปี ชื่อควานนายศรีสมบูรณ์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดย พี่หมีน้อย ความสามารถพิเศษวาดรูปกำลังเดินเข้ามานั้นก็คือ พลายเลิศลักษณ์ไอ้หนุ่มหน้าขาว อายุ ห้า ปี นายสุพรรณเมาตยาเป็นควานช้าง สังกัดคชอาณาจักร เอฟ ซี เขาบอกว่าไม่ประสงค์ออกนาม ประสงค์ออกเงินนะครับ ชื่อชุดช้างสวยงาม ความสามารถพิเศษนั่งยกสองขาหน้าได้ นั่งถ่ายแบบได้นะครับ ตามมาด้วย พังจุ๊บแจง ฉายาก็คือเลดี้แจงอายุ เจ็ด ปี นายธนกรกลาง พัฒนาเป็นควานช้าง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี จุ๊บแจงแฟมิลี่ชื่อชุดเลดี้สีอีสาน ใช้ผ้าไหมอีสานในการที่จะออกแบบชุดนะครับ ความสามารถพิเศษ แสดงออกด้านความรักที่มีต่อควานได้อย่างชัดเจน มาศจันทร์อายุ เก้า ขวบ ชื่อควานนายประสิทธิ์บุญสะอาด สังกัดโคชาอาณาจักร ความสามารถพิเศษหมุนริบบิ้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ของพังอรทัยทุกๆท่านด้วย
พังอรทัย or สาวน้อยมหัศจรรย์ Fantastic Lady nine years old Mister ประสิทธิ์บุญสะอาด from Elephant Kingdom.
พังชื่นใจ ฉายา สาวแหมบอายุ แปด ขวบ ควานช้าง โอ้ คุณตาตุ๋ยสารางาม ผู้สนับสนุนชุด พี่หมีชาวพริยา มาในชุดสาวทักซิโดเหลืองนะครับ น่ารักทันสมัย พังขวัญสุรินทร์และพังนาตยา ฉายา โมเมจ๋าและนาตาซา โมเม สิบห้า ปี นาตยา สามสิบ ปี ควานช้าง นายสมพงษ์สารงาม นายเกียรติศักดิ์มาดี โมเมอยู่อบจ นาตยายังยืนสวยๆอยู่บ้านนะจ๊ะ ออกแบบโดยคุณแม่รันนี่ วันนี้มาในชุดลำซิ่งสามัคคี เอฟ ซี ทั้งไทยและต่างประเทศช่วยเหลือกันนะครับ ตามด้วยหนุ่มหล่อพลายสตังฉายาพลายวรมัน อายุ สิบสาม ปี ควานช้าง นายวรพลอินสำราญ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์แม่ตงกุณรีสนับสนุนชุด เหลืองทองลายกินรีนะครับ ติดตามทางช่องพลายสตางค์ถูกเพชรทรัพย์มงคลแฟมิลี่
พลายสตาง or พลายวรมัน thirteen years old, the owner Mister Warapon In Samran from Surin Provincial Administration Organization. The supporter is แม่ตงกุณรี The YouTube is พลายสตางถุงเพชรทรัพย์มงคล Family.
ฉายาเงี้ยน้องหนุ่มหล่อเพนดินสุด ตูดดินระเบิด โอ้ขนาดนั้นเชียว อายุ ยี่สิบสอง ปี ชื่อควานนายพินิจอินสำราญ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดย คุณแม่สาสวีเดน แม่แมวกทม แม่ยุ้ยสุโขทัย แม่ปีใหม่ชลบุรี มาในชุดกุมารทองแดง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พังโม่เง คือกับน้องนโม ฉายาหล่อคนละครึ่ง แม่ สิบหก ปี น้องนโม หนึ่งปี สามเดือน ชื่อควานนายคูณโม่หอม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ลำดับต่อไป พังใบหยกและน้องลิซ่าคนสวย แม่อายุ สิบสี่ ปี น้องลิซ่า หก เดือน ชื่อควานนายธีรเชษฐ์เปรียบสม สนับสนุนชุดโดย แม่แม่ เอฟ ซี น้องลิซ่า วันนี้มาในชุดสาวน้อยเชียร์ลีเดอร์ ดับที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พ่อลูกพลายโอเล่ และน้องงามโชค ฉายา ขุนแผนเมืองบุรีรัมย์พ่อ ยี่สิบห้า ปี ลูก สี่ขวบ ชื่อควานน้องปูเป้ นี่ สิบเอ็ด ปี ขี่ช้างไปโรงเรียนนะ สนับสนุนชุดโดย เอฟ ซี พลายโอเล่ ชื่อชุดส่งน้องไปโรงเรียน อ่ะปูเป้ไปโรงเรียนได้แล้วลูก เดี๋ยวครูเช็คสายนะ มาโรงเรียนสายแล้วนะลูก โอ้อย่าพึ่งครับผม ส่งลงสักครู่ครับ โอ้ เด็กหญิงปูเป้ มาค่ะ กำลังลงจากช้างสวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บหนูไปเรียนก่อนนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ ตามมาด้วย พังคำพอง ฉายาก็คือ ถังถัง น่าจะเป็นช้างจีนนะครับ อาถังอาอายุ สามสิบเจ็ด ปี สนับสนุนชุดโดย แม่ยุพาจากประเทศอังกฤษ คุณแม่มณีรัศมี คุณแม่ทองสุข วันนี้มาในชุดสาวดอยฝากรัก ติดตามทางช่องพังคำพองเจรถถังนะครับ
พังคำพอง the nickname ถังถัง thirty-seven years old the supporter คุณแม่ยุพา from England คุณแม่มณีรัศมี คุณแม่ทองศรี and you can follow YouTube พังคำพองเจรถถัง
รำวงกับน้องช้างของเรานะคะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะที่อยู่ณบริเวณประรำพิธีด้วยนะคะได้ให้เกียรติรำวงร่วมกับน้องช้างของเราค่ะ
I'd like to invite All Excellency and tourists who would like to dance with elephant.
นะครับ
You can go to the field to dance with elephant.
เชิญเลยนะครับ นานๆทีท่านจะมีโอกาสได้รำวงกับช้าง เอฟ ซี ที่มีผู้ติดตามหลายล้านหลายแสนคนทางช่องยูทูบในสนามที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากในมหกรรม มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่คนกับช้างจะร่วมใจกันเพื่องานนี้
และในจังหวะนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญพันธ์นะคะได้ออกมาร่ายรำกับน้องช้างของเราพร้อมกับท่านผู้มีเกียรตินะคะที่เห็นอยู่ในขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน จงรักบรภัยนะคะพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรตินะคะหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ก็ร่วมด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะเรายังมีแขกผู้มีเกียรติจาก กัมพูชานะคะมาร่วมงานด้วยค่ะขอโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนะคะได้ร่วมรำวงกับน้องช้างนะคะเรียนเชิญท่านคืนท่าน คืนยานนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะนะคะได้ร่วมรำวงกับน้องช้างในครั้งนี้ด้วยค่ะ
I would like to welcome all Excellency and the guests for today. Would like to join us in this show over there and dance with elephant. And also especially uh, the Excellency Kun Yan, Vice Governor of Udon Meanchey, Province, Kingdom of Cambodia and delegation.
ก็เป็นบรรยากาศนะคะของ ประสบการณ์การรำวงนะคะกับน้องช้างนะคะวันนี้นำเสนอด้วยเพลงกันตรึงสนุกสนุกนะคะในแบบของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เอาละค่ะร่วมรำวงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญพันธ์นะคะ
แม่วัวถ่ายวิดีโออยู่นะ
เหล่านักท่องเที่ยวสามารถที่จะร่วมรำวงในขณะนี้ด้วยนะคะ และที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะมีดาราจากช่องเจ็ดสีนะคะได้มาร่วมสนุกสนานกับการรำวงกับน้องช้างของเราด้วยค่ะ และขอต้อนรับนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมด้วยคณะใหญ่เลยนะคะมาชมการแสดงค ปีนี้และร่วมรำวงกับน้องช้างของเราด้วยค่ะ
Once again, I'd like to welcome for Excellency King Ya, the Vice Governor of Phnom Penh Province, Kingdom of Cambodia and delegation. And also would like to welcome all delegation of from over the world province. Thank you very much.